จะเป็นสนามแม่แม่เลิศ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 คักเลิศแน่ เลิศเลิศเป็นตาอ่อนซ่อน คุณสนาม สนามมือนี้ดีดีแม่แม่ อีสานบ้านเฮาฝนตกบ่ มากรุงเทพมือเดียวก็คิดฮอดอีสานแล้วล่ะ พอบ่อืดมองอยู่มองกินมองอยากมองเศร้า เมื่อนี้หัวหน้าบอยน้องแพรวาน้องกาฟิลน้อง แมงโก้ครับ น้องนำมนต์บ่ได้มามามอบข้อมูลข้อมซืนมือสิบสามนะครับอยู่ที่ ลานจอดรถตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับมืออื่นมีซอแอนอรดีนะครับแล้วก็สิบสี่อยู่ที่ตลาดฉลองกรุงซอยลาดกระบังสามสิบหกมีซอแอนอรดีครับสิบห้าอยู่ แอล จี ปลวกแดงระยองบ่มีซอครับ สิบหกอยู่ที่หน้าหมู่บ้านแพร่กษาหนึ่งเพิ่นวาสมุทรปราการบ่มีซอแล้วก็มือสิบเจ็ดมือสุดท้ายกับบ่มีซอนะครับอยู่ที่ แยกรัชโยธินนะครับบอนนท์มาฮอดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วแม่มื้อนี้บอนนท์แวะตลาดถนอมมิตรนะครับวัชรพลมาฮอดแต่มื้อเช้าแล้ว ฮ้อนบ่ มากรุงเทพนี่ฮ้อนแม่ฮ้อน มันบ่คืออยู่บ้านเฮามันมีทางดุงทางด่วนมีตึกล่าบ้านซ่องอันมันบังลมเบิดเนาะบ่คืออยู่อีสานบ้านเฮาบ่ค่อยมีตึกบ่ค่อยมีหยังมีแต่ทงไฮ่ทงนามันก็เลยสิเย็นแน่นะครับแต่ก็มารอบนี้หกมื้อหกคืนนะครับส่งท้ายปลายฤดูกาลแล้วนะครับ วันที่สิบ แปด สิบเจ็ดเล่นเรียบร้อยแล้วก็กลับอีสานบ้านเฮาแล้ว นะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมีงานนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหยุดนะครับแล้วก็ปิดวงเลยคือยี่สิบหกเบิดแล้วนะครับวันนี้ก็สิบ้านไผบ้านมั่นก็สิบ่ได้เห็นบรรยากาศ การล่องลำบ่เห็นบรรยากาศลูกหลานหาหลับหานอนน้ำข่างทุ่งข่างทางน้ำทงน้ำทาแล้วนะครับก็สิเป็นบ้านไผบ้านมั่นแล้วไปว่านเขาว่านน้ำปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ในหัวในสวนแล้วนะครับเปิดวงให้ได้เบิ่งผลงานใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่เก้าครับยี่สิบเจ็ดกันยานะครับที่บ้านพักหมอลำนะครับแล้วก็ปิดวงนะยี่สิบหกมิถุนาที่ซีฮอดนี่ก็บ้านพักหมอลำคือกันนะครับ สำหรับฤดูกาล ที่เก้า เหลืออีก ยี่สิบห้า คิวงานนะครับหัวหน้ารับอีกแค่ ยี่สิบห้า คิวงานการแสดงนะครับ บอสิเป็นงานประเภทนี้บุญต่างๆนะครับเหลือเพียง ยี่สิบห้า คิวงานการแสดงการซีเต็มอัตรานะครับของหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าก็อย่าลืมครับแม่อยากได้หมอลำใจเกินร้อยก็โทรไปเซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้ซุมือนี่บ่ได้ย่างบ่ได้เดินทางไปบ้านเจ้าภาพบ้านหมอลำนะครับโทรเซ็นสัญญา ผ่านทางออนไลน์กันเลย